oneD
สนุกฟรีดีทุกวัน
สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
คุณผู้ชมครับเรื่องราวของกำลังใจเนี่ยเราส่งให้กันเรื่อยๆมันมีผลลัพธ์ที่ดีขึ้นจริงๆนะ
อืม
จำได้ไหมก่อนหน้านี้งานต่างๆโดยเฉพาะในวงการบันเทิงมันหดหายไปเพราะโควิดใช่ป่ะ
ค่ะ
วงการหมอลำคุณผู้ชมเองเราเองให้กำลังใจมาตลอดนี่ล่าสุดได้คุยกับน้องเต๋าภูศิลป์น้องเต๋าบอกว่าพี่วงการหมอลำกลับมาคึกคักแล้ว
อ๋อและเจ้าตัวนี้ก็อยู่ในวงการหมอลำมาตั้งแต่เด็กนะจริงๆแล้วอะ
นี่ฮะคือ ใช่ คือคุณผู้ชมว่าไม่น่าเชื่อเหมือนกันหลายๆคนเป็นแฟนหมอลำเขาจะรู้ดีแต่เราดูอยู่ห่างๆเนี่ยเราเพิ่งมาทราบนะว่าตอนนี้เนี่ยหมอลำอ่ะกลับมามีงานจ้างเยอะอีกครั้งขนาดตอนนี้เป็นหน้าฝนนะพี่เดีย
ค่ะ อุ๊ยดีอะ
งานแน่นเอียดเลยพี่
ใช่คือดีมากเพราะก่อนหน้านี้นะคุณผู้ชมเต๋าเนี่ยเขาก็เดินสายขึ้นเวทีคอนเสิร์ตหมอลำกับคณะเสียงอีสานของแม่นกน้อยอุไรพรที่เจ้าตัวเนี่ยก็เคยขึ้นมาตั้งแต่ตอน8 ขวบ
ครับผม
หรือจะเป็นคณะหมอลำมาแรงอย่างสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต๋าเขาก็เคยไปร่วมโชว์มาแล้วด้วยนะ
นี่คือเป็นแค่เล็กน้อยนะมีอีกคุณผู้ชมฮะสัญญาณที่บอกว่าหมอลำตอนนี้กลับมาคึกคักและมาแรงมากเน็ตไอดอลหลายๆคนเป็น
ค่ะ อืม
TikToker
ค่ะ
เราเน็ตไอดอลครับก็ทำคณะหมอลำเฉพาะกิจขึ้นมาอย่างอันนี้ชื่อว่าแตงโมแซ่บเวอร์บันเทิงศิลป์พัฒนาแล้วก็เชิญเต๋าไปขึ้นด้วยนะ
นี่เห็นไหม
คือเชิญไปแจมด้วยคือเต๋าอ่ะมีโอกาสได้ไปเป็นแขกรับเชิญไปขึ้นเวทีหลายๆวงการมาก็เลยรู้นะว่าตอนนี้มาแรงมากเต๋าบอกเลยว่ามันมาแรงแบบนี้อยากลงทุนเปิดคณะเป็นของตัวเองด้วย
ค่ะ
จริงๆมีความคิดนะมีความคิดเลยแหละครับเพราะว่าคือผมคิดว่าถ้าผม ไม่ได้เป็นนักร้องที่แกรมมี่ไม่ได้เป็นศิลปินที่แกรมมี่ไม่ได้เป็นดารานักแสดงนะครับก็อยากจะไปเปิดวงหมอลำเล็กๆนะครับอยากจะลองเปิดดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้างอยากบริหารวงแต่ว่าถ้าให้ร้องนำนี่คือแก่แล้วอ่ะ โอ้ได้อยู่เหรอโอ้ได้เลยนะฮะก็ลองดูถ้าอย่างนั้นขออนุญาตรับสมัครนายทุนนะครับสัก10 ล้านพอนะครับคุณผู้ชม <laughs> เราไม่ได้มีเงินทุนพอขนาดนั้นมันต้องใช้เงินหลายสิบล้านมากเผลอๆอาจจะเป็น100 ล้านด้วยซ้ำไปนะครับคนอาจจะมองว่าหมอลำเท่ากับแก่ถ้าคุณคิดผิดคุณคิดใหม่ซะเพราะว่าเราไปดูหมอลำทุกวันนี้เนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมคือคนที่ไปดูเนี่ยมีแต่วัยรุ่นดังนั้นผมมองว่าหมอลำไม่มีวันตายหมอลำไม่เท่ากับแก่หมอลำเท่ากับไม่มีวันตาย
โอ
นี้
ชอบชอ่บชอบชอบ
เป็นการย้ำชัดๆหมอลำไม่มีวันตายจริงๆนะ
นี่ทำเป็นเล่นนะคุณผู้ชมครับผมก็เพิ่งทราบจากข้อมูลของน้องเต๋านี่เองว่าเขาเนี่ยเรียนจบปริญญาโทจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสาขาวิชาการจัดการทางวัฒนธรรมและวิทยานิพนธ์ของน้องก็คือเกี่ยวกับการบริหารจัดการวงหมอลำ
ค่ะ โอ้โห เอามาใช้ได้เลยดิรีเสิร์ชมาแล้วทุกอย่างเลยนะคะแล้วที่สำคัญคือตอนนี้คุณผู้ชมวงการหมอลำเขาไปไกลมากแบบมากจริงๆนะมีผลผลิตที่เรียกว่าหมอลำดารา
เป๊ะถูกทาง ใช่ คืออะไร
นี่เป็นคำนี้เลยแล้วแบบถูกปั้นขึ้นมาเฉิดฉายในวงการบันเทิงไออย่างมาดูคนแรกนี่นะคะแอนอรดี
ครับ
เจ้าของเพลงแวบแวบ คุณผู้ชมเพลงเขาโด่งดังก่อนหน้านี้เคยอยู่คณะหมอลำชื่อดังมาทั้งประถมบันเทิงศิลป์สาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่ว่าตอนนี้เขาเป็นศิลปินอิสระแล้วแล้วเพลงก็ดังมากด้วย
ครับ ก็ งานเยอะมากคนติดต่อรัวๆเลยนะมาดูคนนี้หน่อยท็อปนรากรครับคนนี้พระเอกหมอลำเงินล้านจากระเบียบวาทศิลป์นี่หล่อเปล่าหล่อเปล่ารวมถึงแดนเซอร์หนุ่ม
ใช่
L5G เต้าหยองด้วยคือแม่ยกเขาจะบอกว่า หนุ่ม L5G คนนี้นะเต้าหยองนะเต้นแต่ละทีนะแม่ยกเนี่ยหยิบพวงมาลัยไปคล้องไม่ทันนะฮะ
ค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมพัตโตะ
เพราะว่า
แม่เมาเอว
อ๋อใช่แม่หมุนคอตะหมุนหมุนเพราะว่าเอวน้อง
ใช่
5G นะ
5G นะคะนี่แหละคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าทั้งหมดนี้เนี่ยถือเป็นบทพิสูจน์ได้แล้วนะว่าหมอลำไม่มีวันตายตามที่เต๋าบอกจริงๆเม็ดเงินในวงการนี้เนี่ยบอกเลยว่าโอ้โห
อืม
เปกันหนักมากแม่ยกคือใจป้ำมากแล้วค่าตัวพระเอกนางเอกหมอลำเนี่ย
ครับ อุ๊ยอยากรู้
ออกงานอีเวนต์แต่ละครั้งคือไม่แพ้ซุปตาดังๆอะ
บอกตัวเลขได้ไหมอ่ะ
หลักแสน
ว้าย
โอ้ย
ต่อหนึ่งคนต่อหนึ่งงาน
ใช่
โอ้โหและต่อชั่วโมงด้วยนะบางที
ใช่
สุดยอดเป็นกำลังใจให้ทุกสาขาวิชาชีพแหละแต่ตอนนี้หมอลำมาแรงเพราะฉะนั้นแล้วใครมีโอกาสได้ดูเนี่ยคุณต้องดีใจเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
หลังๆนี้เราจะแบบว่าเอ้ยเริ่มฝึกร้องเพลงหมอลำกันแล้วนะ
อืม ร้องให้ฟังหน่อยสิ
เผื่อ ไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้จริงๆเพราะว่าไม่ได้เตรียมมา
อ๋อโอเค <laughs> โอเคโอเค
ถ้าเตรียมมาจะไปฝึกฟังมาก่อน
ได้